สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนนี้ ดวงดาวแต่ละดวงจะส่งผลกระทบต่อดวงชะตาของชาวราศีกรกฎอย่างไรบ้างและการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดผิดพลาดอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระจันทร์ แต่ดาวพระจันทร์มีการโคจรสองวันครึ่ง แล้วจึงย้ายไปในแต่ละราศี เราจึงขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสในการพยากรณ์แทนค่ะและดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนสุภะตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ การแสวงหาความสำเร็จหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะคอยช่วยเหลือเกี่ยวข้องกับเรื่องการแก้ไขปัญหาต่างๆ ท่านมักจะแสวงหาการแก้ไขปัญหาโดยวิธีที่นุ่มนวลที่สุด ถือได้ว่าหลายๆท่านที่ดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนนี้ก็อาจจะพบเจอกับเส้นทางของแนวทางชีวิตของท่าน ท่านใดที่เจอกับเรื่องของการงานที่จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานอะไรที่ไม่ใช่หรือว่าเกิดเรื่องของการตกงานต่างๆ ท่านก็จะพบเจอความสำเร็จในขณะที่ดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่หนึ่งปีที่แล้วค่ะ และในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเก้า ดาวพฤหัสยังคงอยู่ในภพเรือนสุภะได้มาตรฐานดาวเป็นเกษตราธิบดีกุมร่วมกับอาทิตย์ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน คู่นี้เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ มักจะส่งเสริมในเรื่องของการเงินและเชื่อได้ว่าดาวสองดวงนี้เมื่อกุมร่วมกันในภพเรือนสุภะท่านมีเกณฑ์ว่าจะได้รับเงินจากผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือ จะได้รับเงินจากความสำเร็จบางอย่าง อะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานต่างๆที่ท่านเคยดิวเคยทำเอาไว้ก็จะมีเรื่องของการผลักดันสิ่งต่างๆไป แล้วก็พบเจอกับช่องทางในเรื่องการรับเงินเชื่อได้ว่าเป็นเงินก้อนโตทีเดียวค่ะในช่วงระยะที่ดาวสองดวงนี้กลุ่มร่วมกัน บางท่านก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้ทริปในการท่องเที่ยวไปต่างประเทศ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางกับผู้ใหญ่ ไปพูดไปเจรจาเกี่ยวข้องกับเรื่องการงาน เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน แล้วก็ผลประโยชน์ของบริษัท ผลประโยชน์ขององค์กร หรือผลประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะ และเชื่อได้ว่าความสำเร็จรอท่านอยู่ค่ะและในช่วงวันที่ สิบเก้า เมษายน ดาวพฤหัสจะมีการยกมาสู่ภพเรือนการงาน ได้ตำแหน่งราชาโชค ความรู้ต่างๆ การใช้ในเรื่องของปฏิภาณไหวพริบของท่านจะสามารถโดดเด่น เตะตาต้องตาผู้ใหญ่ และสิ่งต่างๆ มักจะเกิดเป็นความสำเร็จได้ง่ายขึ้นกว่าช่วงที่ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตร เพราะว่าดวงดาวค่อนข้างจะใช้ในระยะเวลาค่ะ แต่สำหรับดาวพฤหัสที่อยู่ในภพเรือนนี้ได้ตำแหน่งราชาโชค อะไรที่ทำมาก่อนหน้านี้ สิ่งต่างๆ โปรเจกต์ต่างๆที่ท่านได้ทำ ท่านจะพบกับความสำเร็จได้โดยง่าย บวกรวมกับดาวอาทิตย์ก็ยกมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนมาเจอกับพฤหัสยังคงได้ตำแหน่งคู่มิตรใหญ่ในภพเรือนการงาน เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่ งานใดที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจการติดต่อบริษัทใหญ่ๆ บริษัทลงทุนต่างชาติ บริษัทต่างๆที่จะเป็นการ deal contract แล้วเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของท่าน ท่านสามารถที่จะปิดเคสได้ในช่วงระยะที่พฤหัสและอาทิตย์กลุ่มร่วมกันค่ะ และตัวท่านก็จะ active ในเรื่องของการทำงาน มีในเรื่องของการบริหารจัดการ และใช้ความรู้เก่าๆที่เคยได้ร่ำเรียนมากับเรื่องของการงานได้อย่างเต็มที่ด้วยเช่นกันค่ะ ดาวราหูกุมร่วมกับดาวพระพุธอยู่ในภพเรือนการงาน เป็นดาวคู่ศัตรูก็ยังคงต้องมีสิ่งที่พึงระวังค่ะ ราหูเป็นเจ้าเรือนมรณะ เพราะฉะนั้นการเดินทางต่างๆยังคงเป็นจุดที่ก่อเกิดโชคลาภ เพราะราหูยังคงได้ตำแหน่งเทวีโชค การปรับเปลี่ยนการย้ายการเลื่อนขั้นต่างๆยังเป็นจุดที่จะทำได้ดี หรือว่าการเดินทางของท่านยังคงก่อเกิดโชคลาภค่ะแต่เนื่องจากพุธเป็นเจ้าเรือนวินาศ พุธเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ สหัชชะหมายถึงเรื่องของสัญญา เอกสาร หมายถึงเรื่องของคำพูด เรื่องของข้อตกลง สัญญาเพิ่มเติมต่างๆ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงาน หากมีการพูดคุย ก็พยายามที่จะทำอะไรให้ละเอียดรอบคอบไว้นะคะ ดาวพระพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย เพราะฉะนั้นก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีความที่ตามหลังมาได้ อาจจะเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดบางอย่างที่เกี่ยวกับการงานแล้วก่อเกิดกับเรื่องการเสียผลประโยชน์ได้นั่นเองค่ะ แต่เชื่อว่าไม่ว่าท่านจะเจอปัญหายุ่งยากแค่ไหน ผู้ใหญ่จะคอยให้การส่งเสริมสนับสนุนผลักดัน และในช่วงหลังจากวันที่ สิบเก้า ไปท่านมีเกณฑ์ว่าอาจจะคุยโปรเจกต์สำคัญสำคัญ เพราะฉะนั้นปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาผู้รู้ดาวเจ้าเรือนสุภะยังคงเข้มแข็งได้ตำแหน่งราชาโชค ผู้ใหญ่มองเห็นผลงาน เจ้านายมองเห็นศักยภาพในตัวท่าน และหากติดขัดสิ่งใด ดาวดวงนี้ยังคงมีความแข็งแรงในภพเรือนการงาน ปรึกษาพูดคุยแล้วก็ลองพิจารณาดูว่าเงื่อนไขและพันธสัญญาต่างๆกับผลประโยชน์ขององค์กรนั้นที่ท่านจะได้ทำต่อไปจะเกิดผลอย่างไรหลังจากที่มีการทำสัญญาร่วมหลังจากที่มีการพูดคุยกันแล้วในครั้งนี้ค่ะ เพราะเชื่อได้ว่าตัวท่านจะได้รับผลประโยชน์นั้นอย่างเต็มที่ ส่งผลให้หลังจากนี้ไปอาจมีเกณฑ์ได้รับพิจารณาการเลื่อนขั้นการเลื่อนตำแหน่ง หรือการปรับเงินเดือนนั่นเองค่ะ และบางท่านที่ทำธุรกิจกับครอบครัวต่างๆ ก็ถือว่ายังคงอยู่ในจุดที่ดี จุดที่ผู้ใหญ่ในบ้านก็ยังคงคอยช่วยเหลือผลักดันท่านอยู่ พบเจอปัญหาใดท่านเป็นนักแก้ปัญหาได้อย่างดี เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานสติปัญญาเปิดแล้ว เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวของสติปัญญาเป็นดาวของ สิ่งต่างๆที่จะทำให้ท่านสามารถแก้ไขเรื่องราวต่างๆได้และพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนอริเพราะฉะนั้นตั้งแต่ท่านเกิดมาดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนอรินั่นหมายถึงปัญหามักจะมาเพื่อทดสอบความสำเร็จของท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎเสมอค่ะและเจ้าเรือนการงานนะคะก็คือตำแหน่งดาวอังคารมาอยู่ในภพเรือนวินาศถึงแม้จะทำตำแหน่งสลับเรือนกับดาวพระพุธเมื่อดาวการงานมาอยู่ในบ้านของดาวคู่ศัตรูและดาววินาศไปอยู่ในภพเรือนการงานอาจจะแปลเปลี่ยนทุกอย่างให้แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้แต่ก็ยังคงต้องพึงระวังเพราะอังคารอาจจะหมายถึงเรื่องของความขี้โมโหความใจร้อนการตัดสินใจเร็วต่างๆอาจจะไม่ดีในช่วงระยะนี้นะคะบวกรวมกับเมื่ออังคารอยู่บ้านดาวพระพุธเป็นดาวคู่วิวาทมีเกณฑ์ว่าอาจมีเรื่องทะเลาะวิวาทในที่ทำงานหรือว่าอาจมีเรื่องของปากเสียงเรื่องของการถกเถียงเรื่องของการพูดจาพูดคุยสิ่งต่างๆที่ไม่ดีแล้วก่อเกิดให้เพื่อนร่วมงานมีเรื่องของการนินทาใส่ร้ายใส่ความท่านได้ในช่วงระยะนี้เป็นสิ่งที่ยังคงต้องพึงระวังอยู่ค่ะและหลังจากวันที่ แปด เมษายนไปแล้วเรื่องของลาภผลต่างๆเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของท่านอยู่ในจุดที่เรียกว่ามั่นคงได้อย่างดีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุมากุมร่วมกับดาวมฤตยูตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนเพราะนั้นหมายถึงสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถยนต์ที่ดินต่างๆท่านใดที่รอคอยกับเรื่องของเงินการขายบ้านเงินเกี่ยวกับการขายรถหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จเงินจากค่าเช่าที่โดนค้างค้างมานานลักษณะแบบนี้นะคะจะก่อเกิดเป็นลาภผลสิ่งใดที่คาดหวังในช่วงระยะนี้ถือได้ว่าการเงินการทองลาภผลของท่านส่งผลให้เจ้าชะตานั้นใช้จ่ายเงินได้อย่างสบายใจมากขึ้นค่ะเมื่อกลุ่มร่วมมฤตยูค่อนข้างให้คุณต่อกันมีเกณฑ์ว่าจะได้รับเงินก้อนโตสำหรับเรื่องของการทำอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านเรือนหรือทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับคนในบ้านทำธุรกิจกงสีต่างๆมีเกณฑ์ว่าจะมีเงินมีทองเข้ามาในช่วงระยะนี้ค่ะส่วนท่านที่ทำงานแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วนหรือท่านที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักดาวเจ้าเรือนปัตตนิปัตตนิคือคู่ค้าคู่สัญญาคู่คดีความต่างๆเพราะฉะนั้นในช่วงระยะนี้เมื่อดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพมรณะก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะต้องเดินทางอาจจะต้องห่างไกลหรือคู่รักคนรักของท่านอาจจะมีเรื่องของการเดินทางคู่ค้าหุ้นส่วนของท่านอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเพื่อไปแสวงหาในเรื่องของลาภผลต่างๆเพราะเจ้าบ้านเขามาอยู่ในภพการงานแล้วได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะแต่เสาในภพเรือนมรณะถือเป็นเกษตรเรือนที่สองจึงเข้มแข็งเพราะนั้นท่านจะมีการเรียนรู้ มีการใช้ประสบการณ์เก่าในการปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิต เรื่องของคู่ครองคนรัก เรื่องของการทำธุรกิจแบบร่วมกันค้า หรือท่านที่ทำอะไรร่วมกับคู่ครองคนรักในลักษณะของการทำงาน ก็อาจจะมีการเดินทางไกลเพื่อไปแสวงหาสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ หรืออาจจะมีการเดินทางเพื่อไปทำโปรเจกต์ใหญ่ๆในช่วงระยะนี้ค่ะ และมีเกณฑ์ว่าท่านสองคนก็อาจจะมีในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาอย่างดี ผลประโยชน์จะได้รับร่วมกันทั้งคู่รักคนรักของท่าน ตัวท่านเองแล้วก็คู่หุ้นส่วนของท่านด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักจากเรื่องของการทำงานไปจนถึงวันที่แปด ดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนการงาน แล้วช่วงระยะนี้มีเกณฑ์ได้พบเจอคนใหญ่คนโต หรือเจอความรักแบบไม่ธรรมดา อาจจะเป็นเจ้านายของท่าน อาจจะเป็นคนที่สูงศักดิ์กว่าท่าน มีสิทธิ์ได้พบเจอความรักในลักษณะแบบนี้ค่ะและหลังจากวันที่ แปด เมษายน ดาวพระศุกร์จะยกเข้าสู่ภพเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ที่มีฐานะร่ำรวย มีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่มารักมาชอบพอท่านแล้ว มีของขวัญให้ท่านได้ชื่นอกชื่นใจในลักษณะแบบนี้ เป็นจุดที่จะสามารถก่อเกิดความรักได้สำหรับท่านทั้งสองคนค่ะ ถือได้ว่าในช่วงระยะนี้ดวงดาวแต่ละดวงค่อนข้างให้คุณกับชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการงาน การโยกย้ายต่างๆ การเปลี่ยนแปลง การทำอะไรเกี่ยวข้องกับบริษัทลงทุนต่างชาติ การทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ อะไรที่คนอื่นทำพังไปแล้ว อะไรที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซม อะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆ ท่านมักจะทำได้ดีค่ะ หรือบางท่านก็อาจจะนำงานเก่าที่เคยเป็นโปรเจกต์เก่าๆ เคยเป็นงานเก่าที่ทิ้งไปแล้ว นำขึ้นมาแล้วกลับมาเริ่มต้นเปิดธุรกิจใหม่อีกครั้ง หรือว่าเอาโปรเจกต์นั้นขึ้นมา แล้วก็มาทำให้เกิดเรื่องราวของการเงินการทองหรือการต่อยอดงานต่อไปค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎผลักดันเรื่องของการงานเยอะๆค่ะ และในช่วงเดือนนี้ความรักถือว่าอยู่ในจุดที่ดี ถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องของการต้องห่างเหินห่างไกลการเดินทางบ้าง เพราะอยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการมึนตึงต่อกันสถานการณ์คลุมเครือไม่พูดคุยกันลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ให้เชื่อมั่นว่าคู่ครองคนรักของท่านในช่วงระยะนี้มีเรื่องของการเดินทางเพื่อไปทำอะไรให้เกิดความสำเร็จสำหรับตัวท่านแล้วก็ครอบครัวของท่านนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วย ท่านสามารถรับฟังเราได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้น เราจะมีการอัปเดตดวงชะตาให้ท่าน ถ้าไม่อยากพลาดกับทุกสาระดีๆ อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะคะ และท่านใดที่สนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแบบมีค่าใช้จ่าย ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมฝากไว้ใต้คลิปนี้ได้ ขอบคุณกันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ สวัสดีค่ะ